กูได้คลิปแหละ วันนี้ก็จะมาทำประวัติของไอช่องเฮียกากสัตว์หมาสถุนกันนั่นก็คือ พลสุดหล่อ ใช่ เกมขยะ นี่ก็คือคลิปแรกของเขาก็คือคลิปด่า Among Us ดึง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  ซึ่ง คลิปเมื่อ1 เดือนที่แล้วนะ คือทำไมกูไม่เข้าใจทำไมต้องมาติดตาม ของดีๆไอ้พวกคนแบบ นี่ทำไมต้องมาติดตามแม่งวะไอ้สัตว์ไม่เข้าใจแต่ตามความชอบของคนน่ะนะ คือช่องไอ้พลสุดหล่อเนี่ยมันก็จะมาด่าพวก Among Us นี่คาร์ลอส PPM พี่โปกไอ้สัตว์มึงด่าเพื่อไอ้สัตว์ อยากโดนมาสยบมันของพี่โปกอะ มาสยบมันอะ ลูกสองศักดิ์สิทธิ์อะรู้จักเปล่า
ไม่รู้เอาไปกินอ่ะ
มึงด่าใครสัตว์ชาติหมาเวน ขอด่าแบบที่กูแบบ คือ ไอ เวนนี่ เก็บ กดมานานมากไอสัตว์ อย่ามึงด่าติดลิขสิทธิ์แล้วกันไอสัตว์ โอ้ กูรู้ละมัน คือถ้าทุกคนอยากกำจัดไอ้เฮียนี่ออกจากสังคมนี้ สัตว์ มึงคัดลอกลิงก์นะ แล้วมึงก็พิมพ์ใน Google แปลว่ารายงานนะแล้วมึงก็เอาลิงก์เนี่ยไปใส่มันจะ ขึ้นว่ามึงจะรายงานแบบไหนนะ พวกมึงก็ขึ้นเลยมึงอยากรายงานแบบไหนอะมึงรายงานไปเลยสัตว์
เอาผม
แต่ว่ากูก็อยากรายงานทุกอย่างเลยนะ มันรายงานได้แค่แบบเดียว
ส่งมาอีกแล้วยังไม่รู้ว่า
ซึ่ง เช็ดแม่นี่ แม่งด่า ทุกคนเลยครับ
คนมีหากินนะเลยนะ
แม่งทำคลิปได้แค่เดือนเดียวแม่งก็ซ่าเนาะสัตว์
เอา
โลบูดเป็นหนัง
มาโอ้
ไอ้ อยากโดนไอ้สัตว์ สัตว์ไหนเจอกูแน่สัตว์ ไอ้โปไอ้พลสุดหล่อ ขอตั้งชื่อใหม่ เฮ้ย คนตัดต่อตั้งชื่อใหม่กลายเป็นไอ้เหี้ยสถุนหมาควายโง่ ใส่ไปด้วยนะสัตว์ อย่าให้รู้นะว่ามันไม่ใส่อ่ะ จะพ้นสุดหล่อใส่ไปด้วย ว่า ขยะสังคม ควายหมาโง่ ใช่ใส่ไปด้วยเลย ถ้ามึงไม่ใส่นะไอ้สัตว์ ใส่ไปด้วยเลย มึงรู้จักจานแดงน้อยเกินไปแล้วไอ้สัตว์ มึงรู้จักเปล่าจานแดงอะสัตว์ จานแดงเขาไม่มาล้อคนแบบนี้หรอกไอ้สัตว์ โอเค ที่กูจะมาบอกคือช่องแม่สะทุนแค่นั้นแหละบ๊ายบาย